โอเค เอ๊ะ ผีโผล่ ผีโผล่ โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับ pbillygame ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Phasmophobia part ที่ 1 และที่ผมโหลดเกมนี้มาเนี่ย ผมได้ลองเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วจนผมเลเวล 4 นะครับ แล้วก็ได้เงินมาอันแบบนิดหน่อย <laughs> น้อยนิดน้อยนิดนิดหน่อย ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นแบบโซโล่กันก่อน แล้วก็จะไปเล่นแบบ public กันนะครับ ไม่รอช้าเรากดเลย ไป
I've gathered a list.
แล้วเราก็เอาอะไรไปมั่ง โอเค เราเอา crucifix แปนหนึ่งแล้วเราก็เอา video camera ไปเพิ่มนะ smudge stick เอาไปด้วยนะครับ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์เอาไปแค่นี้พอเดี๋ยวผมว่าผมซื้อ Sanity Pill เพิ่มดีกว่า ถ้าผมมีตังค์นะ เดี๋ยวดูซิว่ามันราคาเท่าไหร่ Sanity Pill โอ้45 บาทแล้วแพงจังเหรอต้องเลเวล 5 ด้วย ซื้อไม่ได้ โอ้ยแย่แล้วสิ <laughs> เราก็ ready up แล้วก็ start ไปเลย ไป let's go โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ มาโผล่แล้วนะ
There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
จบยัง <laughs> โอเค พูดได้ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่หน้าบ้านแล้วนะครับ เป็น street house นะครับเดี๋ยวเราเปิดประตูก่อน ดูซิ โอ้โห <laughs> บ้านหลังนี้คือบ้านที่เราจะมาสำรวจกันนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเอาอะไรไปบ้าง โอเค เรามีเวลา 5 นาทีในการ set up นะครับ เมื่อเราเปิดประตูนะครับ ก่อนที่ผีจะมีโอกาสล่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะใช่ไหม โอเค ผมเอากล้องไป เอา นี่ไป โอเค เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมต้องเอาไฟฉายไปสิ แหม ลืมได้ไง โอเค เอาไฟฉายนี้ไป เราก็จะมาหาอุณหภูมิมันก่อน พอเราเปิดประตูปุ๊บ ก็มาเริ่มนับถอยหลังได้ เราจะหาจากชั้นล่างกันก่อน ไหนดูซิ ดูซิ ไม่ได้อยู่แถวนี้ ห้องนี้เปล่า ห้องนี้เปล่า ไม่มีครับ เราจะดูอุณหภูมินะครับ ถ้ามันอุณหภูมิมันต่ำ จริงๆ อันนี้สำหรับ <laughs> บ้านเรานี่ก็ต่ำแล้วนะ อุณหภูมิเท่านี้ แต่ว่ามันต้องประมาณแบบต่ำกว่า 10 ป่ะ เป็นไงวะ เราไปดูข้างบนกันดีกว่า ผมเห็นใต้ดินแล้วไม่ค่อยไว้วางใจไงไม่รู้อะ ไม่ใช่ห้องนี้นะฮะ ไอ้จริงเมื่อกี้ผมลืมอ่าน objective นะเนี่ย จริงควรจะอ่านก่อนลงมาจากรถนะ โอเค มี แถวนี้หรือเปล่า แถวนี้หรือเปล่า มันเปิดไฟได้ไหม มันควรจะมีสวิตช์ไฟนี่ไง อ๋อ เปิดไม่ติดอีก <laughs> ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย มันอยู่ไหนวะ <laughs> นี่ห้องน้ำ โอเค ไม่มี โอ้ กระตุกไปหนึ่งทีนะ เพราะโหลดผีหรือเปล่า โหลดผีหรือเปล่า สำรวจห้องนี้ไม่มี ห้องนี้มีห้องน้ำไหม ไม่มี ผมว่าใต้ดินวะ ไปดูใต้ดินกันดีกว่า เอ๊ะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย มีห้องนี้ด้วยเหรอ เอ้ย นี่ไง ห้องนี้ เจอละ มา เดี๋ยวเราเริ่มจาก เซตกล้องก่อนเลย โอเค เอ๊ะ ผีโผล่ ผีโผล่ โอ้ย ให้ตายเหอะ ผมไม่ได้เอากล้องมา แต่ผมไม่เห็นตัวด้วย ถ้าเห็นตัวผมจะได้ถ่ายรูปไป เมื่อกี้มันเรอใส่หูผมนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเอาของเพิ่มกัน โอเคนะฮะ เหลือเวลาอีก2 นาที มืดจังอะ ห้องนี้ มี Ghost Orb นะครับ ได้หลักฐานที่1แล้ว Ghost Orb โอเค เดี๋ยวเราเอาหนังสือไป เอา Fingerprint แล้วก็ นี่แล้วกัน ไม่ได้นะ ไปดู Fingerprint กันดีกว่า ไปแล้วเอาหนังสือไปวาง แต่เมื่อกี้ผีเขาโผล่มาแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่ง แต่ผมปิดไฟใส่กูเฉย โอเค อย่ามาปิดไฟกันสิจ๊ะ พี่ก็กลัวเป็นนะ โอเค มี fingerprint นะฮะ โอเค โอเค เราเอาหนังสือไปวางเลยดีกว่า ไป วางสิจ๊ะ โอเค ปิดประตูให้เขาเขียน ทีนี้เราก็ได้หลักฐานที่2ก็คือ fingerprint ไปเราไปดู นี่ผม <laughs> ลืมอ่าน objective อีกแล้วเหรอ โอ้ เมื่อกี้สัญญาณผีขึ้นมานะครับ โอ้ ขึ้นมาเยอะเนี่ย โอเค เราใส่หลักฐานต่อไป fingerprint เดี๋ยวผี โอ้ poltergeist แน่นอนครับ ไม่ต้องคิดมากแล้ว ไหนดูซิ poltergeist มีหลักฐานอะไรอีก poltergeist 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 มี spirit box fingerprint แล้วก็ ghost orb นะครับ แปลว่าผีตัวนี้จะตอบเราแน่นอน เราเอา spirit box ไปเลย เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน ใช่ใช่ spirit box โอเค เราไม่ต้องคุยกับผีละ เสียเวลา เราเหลืออีก40 โอ้ย หนูเกมเร็ววะเนี่ย Discover tag capture photo dirty water dirty สิ dirty เลย dirty water in sink โอเค แล้วก็ room below 10 Celsius with thermometer เมื่อกี้ยังไม่เจออีกแล้ว เมื่อกี้ก็เจอแล้วไม่ใช่เหรอ เอาไปใหม่ก็ได้อะ ไม่ต้องเอาไปแล้วอันนี้ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามี water dirty ไหมนี่ไงถ่ายไปก่อนหนึ่งแชะได้รูปแล้วครับ ถ่าย fingerprint แชะ โอเค เราต้องให้ผีออกมาด้วย เราจะได้ถ่ายรูปได้นะครับ Show yourself. Show yourself. Hello? Show yourself. Where are you? Where are you? ไปเอาไม้กางเขนมากัน อ๋อ นี่ไงเทอร์โมมิเตอร์ไง ผมจะ ตรวจจับอุณหภูมิใช่ไหมนี่ไง เจอแล้วนี่ เจอแล้วนะ เทอร์โมมิเตอร์ นี่ ตรวจจับอุณหภูมิแล้ว โอเคนะ ภารกิจจะสำเร็จไหม เดี๋ยวไม้กางเขนมา กันผีล่า มา ผมจะวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเขาเลออยู่แถวๆนี้ปะ Show yourself. Where are you? Give me a sign. Give me a sign. เฮ้ย ขอถ่ายหน่อยนะ ไม่ต้องเขินนะ <laughs> Give me a sign. Where are you? Where are you? Show yourself. Show yourself. โชว์สิวะ ถ้าเรียกไม่ออกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูเปล่าวะ เสียงอะไรวะ เสียงใครเปิดประตู ชั้นบนเหรอ ใช่ปะ Show yourself. Show yourself. ไม่ออกเหรอ สัญญาณมันขึ้นมาน้อยนิดมากเลยเนี่ย ดีละ ถ้าขึ้นเยอะเดี๋ยวมันล่า โอเคถือว่า sanity ผมยังเยอะอยู่เฮ้ยเนี่ย ภารกิจก็เสร็จหมดแล้วนะเนี่ย ผีชื่อจอร์จแจ็คสัน จอร์จแจ็คสัน เราเรียกชื่อให้มันโกรธได้ ไป ถ้าเขาไม่ออกมาผมต้องเรียกชื่อแล้วจอร์จแจ็คสันใช่ไหม เดี๋ยวลองอีกรอบกัน Show yourself. Show yourself. Where are you? Where are you? Give me a sign. Give me a sign.
ทำให้ผีโกรธจริงแล้วเนี่ย George Jackson where are you George Jackson where are you Give me a sign George Jackson George Jackson George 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 Jackson George Jackson ไฟดับเหรอ โกรธกูขนาดนั้นเชียว เกมนี้นี่ผมวิ่งแล้วนะ แต่ว่ามันช้ามาก มันวิ่งช้ามาก เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ผมเดินนะ แล้วก็วิ่ง โคตร ไม่มีความแตกต่างกันเลย มันจะมีปุ่มวิ่งไว้ทำไมวะ คือเล่นเกมนี้ผมกดชิปเลยตลอดเวลา มันจะได้เร็วๆหน่อย โอเค เดี๋ยวไป ลงรถอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ขวามือ เปิดไปปุ๊บ น่าจะมี นี่อ่ะเจอละ โอเค ไฟเปิดเหมือนเดิม George Jackson where are you George Jackson George Jackson George George ฮัลโหล ออกมาดิ ขอถ่ายรูปหน่อย George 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 Jackson George ขอถ่ายหน่อย จอร์จ เร็ว จะกลับบ้าน เร็วอยู่นานมันก็กลัวนะ จอร์จแจ็คสัน อยู่ไหนวะ ไม่ออกมา เขาไม่ยอมออกมาให้ผมถ่ายรูปเลย George Jackson show yourself show yourself hello hello หืม หืม George Jackson Hello George Jackson show yourself show yourself Show yourself show yourself show yourself George Jackson show yourself show yourself turn off the light ไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งอะไรสักอย่างเลย เป็นผีที่ดื้อมาก Hello ไม่มากลับแล้วนะ ไม่อยู่ละ <laughs> อุ้ย สัญญาณขึ้นนะเนี่ยเมื่อกี้ ออกปุ๊บลงทันที <laughs> ก็ภารกิจก็เสร็จหมดแล้วนะ ผมว่าแค่นี้ก็โอเคละ ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า กดลงไกด์โอเค เนี่ย โอ้โห ได้มา65 บาท สุดยอด ไม่เจอกระดูกอย่างเดียวเอง แต่ที่เหลือ Objective นี่ผ่านหมดนะฮะ สุดยอด โอ้โห โหดปะ โหดปะ เวล5แล้วครับ เวล5แล้ว อย่างนี้ก็แปลว่าผมซื้อ Sanity Pill ได้แล้วใช่ไหม นี่ไง นี่ไง โอ้โห มา
Welcome back. There's some jobs ready for you.
เดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นกับคนอื่นกันดีกว่า เล่นคนเดียวแล้วมันเหงา <laughs> ไม่มีคนคุยด้วยไปเดี๋ยวเรา play ดูสิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลเวลเยอะจังเลยครับน่าจะมีของเยอะนะเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้จะไปไหนดีครับ
อะไรนะ ที่ไหนก็ได้ครับ ที่ไหนก็ได้
โอเค
เดี๋ยวนะ ผมเพิ่ม Sanity Pill เข้าไป1ขวด โอเค แล้วก็ ready เลย อ๋อ กดเริ่มเลยเหรอ โอเค เรามีเหมือนเดิมนะครับ
Equipment and get set up before investigating.
มี หาว่าผี เป็นประเภทไหน
And remember to check the whiteboard for help.
ถ่ายรูปอ่างที่มีน้ำสกปรกนะครับแล้วก็
ผีชื่อสตีเวน
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
ต้องมี เพื่อนร่วมทีมสมาชิกในทีมเราเนี่ยครับ เจอ Ghost Event นะครับ แล้วก็มีการหาห้องอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศาด้วยเทอร์โมมิเตอร์ โอเค เดี๋ยวนะ สตีเฟน คลาร์ก ตอบใครมั่ง อ๋อ ต้องตอบคนเดียว โอเค ไป เดี๋ยวเอาไฟฉายไปก่อน
ไฟฉายอะครับ หมดแล้ว
ไฟฉายอะครับ นี่ครับอ้าวมันอันนี้ไปได้ครับเอาของผมไปได้อยู่ไหนครับ
มีไฟฉายหมดเกิดขึ้นนะครับ มีการแบ่งไฟฉายกัน มีใครเอาหนังสือไปยังครับ
ยังครับเดี๋ยวผมเอาเอง
ไม่ได้เอาไป
โอเคครับผม โอเค เรากล้องไป
โอเค
มีใครจะเอาวิทยุสื่อสารไปไหมครับ สื่อสารกับผีอะ
ได้ เดี๋ยวผมเอาไปให้ครับ โอเค เข้ามา เราเดินก่อนเลย เราเปิดไฟ นะฮะ
บ้านหลังเดิมแบบเมื่อกี้แหละ หมอว่าครั้งนี้คงไม่ตายนะ
ไฟกระพริบนะฮะ เดี๋ยวเราให้เขาหากันนะฮะ
ไอ้เครื่องสีเหลืองๆนี่เอาไว้ทำอะไรอะครับ
อันไหนครับ
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
เอาไว้ดูอุณหภูมิครับ ถ้าอุณหภูมิมันแบบน้อยๆแบบ1หรือติดลบเงี้ยครับแต่ว่าผีอยู่แถวนั้นครับ
โอเคครับ
กุญแจอะไรเนี่ย เก็บก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Spirit Box 5นะ
เจอรอยนิ้วมือครับ
เอ้ย EMF EMF EMF
เจอรอยนิ้วมือ
โอเคครับ
นี่ครับรอยนิ้วมือครับ
EMF 5รอยนิ้วมือ
EMF 5นะตรงเนี้ย
EMF 5กับ Spirit Box โอเค
ห้องไหนครับ ห้องไหน
ห้องนี้ห้องประตูหน้ามี fingerprint แต่ EMF อะเจอตรงทางเดินตรงนี้ก็เลยไม่รู้ว่าห้องน้ำหรือว่าห้องนี้กันแน่
อ๋อ
อย่าลืมเลือกที่ EMF เอ้ย Spirit Box กับ Fingerprint ด้วย
Where are you? Where are you? ไม่ตอบเลย
เมื่อกี้ไฟกระพริบ
Where are you? ไม่เจอแฮะ ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ผมก็อยู่คนเดียวอ่ะ ปิดไฟฉาย Where are you?
ตรงนี้9องศาตรงเนี้ยทางเดินตรงเนี้ย7องศาเมื่อกี้
ในคนอื่นลองออกจากบ้านก่อนครับ ผีตอบคนเดียว
ได้ครับ
ครับผม
ใจกล้าขนาดนั้นเลยอ่ะ
สู้นะครับ
Where are you? Show yourself.
นี่ต้องเป็นกวนสามคนนะเมื่อกี้ไม่งั้น
ไม่ตอบ ไม่ตอบครับทุกคนเข้ามาได้ครับ ไม่ตอบครับ ไม่ตอบ
อาจจะตอบคนอื่นก็ได้นะ
<laughs> ลองคนอื่นลองคุยดูครับ
Where are you?
ผีเป็น Banshee กับ Revenant นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมออกไปดูนอกบ้านก่อนสิ เราทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้างเอ่ย โอ เคครับ
Where are you?
โอเค ถ่ายรูปน้ำสกปรกใช่ไหม
งั้นเทอร์โมมิเตอร์กับ EMF เอามาไว้นี่เลยเพราะว่าไม่ได้ใช้ละ
โอเค
อะไรนะ
เราเหลือผีแล้วนะ Revenant กับ Banshee
EMF กับเทอร์โมมิเตอร์ไม่ได้ใช้แล้วเอามาวางไว้นี่เลยก็ได้สองอย่าง
ไปดูหลักฐานสิ
ตอนนี้ก็คือ
Revenant ต้องมี Ghost Writing
มีอะไรบ้างนะ Spirit Box เอ้ย
Banshee ต้องมีอุณหภูมิเย็นนะ
EMF กับ Fingerprint ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งว่ามีอุณหภูมิเย็นไหม
ก็มีแค่ Banshee แล้วก็ Revenant สอง
มีใครวางหนังสือยัง ไม่มีใครวางเหรอ
ถ้ามี Ghost Orb เอ้ยถ้ามี Ghost Writing ก็จะเป็น Revenant แต่ถ้ามี Freezing Temperature ก็จะเป็น Banshee หาแค
ใช่ ทีนี้เราก็หาแค่ freezing temperature กับ
่ Ghost Writing กับ Freezing
ghost writing
วางยังไงนะครับ
เข้ามาในบ้านนะครับ
วาง
โอ้มีไฟกระพริบไปหนึ่งทีนะฮะ เราออกไปรอผีเขียนกัน <laughs> โอเคตรงนี้นะ
เอามานี่ขอวิทยุหน่อย
เขียนได้ครับ เขียนได้ครับ
Where are you? Hello. Show me. You.
เอาละเริ่มเรียกผีแบบเกรี้ยวกราดแล้วตอนนี้ ผีจะออกล่าหรือไม่ เราไปหากระดูกกันดีกว่าผมว่า เดี๋ยวดูซิ เจอกระดูกนะครับถ่ายรูปแล้วครับ
พี่มานี่หน่อยดิทำไม
นี่เก็บเลย <laughs> มีงานทำให้ไฟกระพริบนะฮะ
หนังสือมันเป็นแบบ อัน
เรียกเขาว่าได้ครับ
เอาเหรอ
เคลียร์แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
ได้ครับ
งั้นก็เป็น Ghost Writing ก็จะเป็น Banshee ปะไปงั้นก็หาเจอละ ก็เหลือทำ quest ไปที่แล้วก่อนไหม
ไปเราได้แล้วนะฮะเราไปที่รถ
Hello ผีนุบ ghost นุบ
เอ้ยเป็น Revenant ดิเออใช่เป็น Revenant
ทีนี้เรามีหลักฐานอันสุดท้ายก็คือ Ghost Writing ผีคือโอเคครับเป็น Revenant นะฮะ
quest เหลือถ่ายน้ำดำแล้วก็ ทุกคนต้องโดนผีหลอกแล้วก็ มีแค่สองอันเนี้ย
ไปงั้นเราไปทำให้เสร็จจะได้ตังค์เยอะๆดีกว่า
ใครคนใดโดนก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องทุกคนใช่ไหมครับ
โอ้งั้นก็นาย
ไม่ต้องทุกคนครับ
อ๋อ
งั้นก็นายไงนายใจกล้าสุดละ
<laughs> ไม่กล้าละ <laughs>
Hello show me Steven you
ได้ภาพอ่างมาแล้วนะครับ น้ำเน่าได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
เออได้ละ
เฮ้ย
เอ้ย
ผมปิดเองผมปิดเอง
มา อุ้ยสัญญาณตรงนี้เป็นสี่อ่ะไอสัญญาณที่มันเหมือนจานข้าวอ่ะที่มันเหมือนดาวเทียมอ่ะเป็นสี่อ่ะ
โอ้ยจานข้าว
มันต้องอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย ไม่ห้องใดก็ห้องหนึ่ง
Show yourself. Show yourself. Hello.
Give me a sign.
Hey, hey, show yourself.
เฮ้ย
Show yourself.
หาไอ้นี่ไหมหากระดานอ่ะมีไหม
กระดาน
ลองเดินหาดูครับ
ได้ครับได้ลองดู
น่าจะอยู่
เราต้องหากระดานผีถ้วยแก้วนะฮะ จะอยู่แถวนี้หรือเปล่า อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มีหรือผมหาไม่เจอหรือผมมองไม่เห็นก็ไม่รู้ โอเค ไม่มีไม่เป็นไร เปิดเทียนได้ไหม เปิดไม่ได้ แต่ปิดไฟกัน เรียบร้อย ดูลงรถดีกว่า ไป มีกุญแจอีกดอกหนึ่งนะฮะ กระดานน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
นี่มีใครเอาไม้กางเขนมาด้วย ผีล่าก็ตัวใครตัวมัน
เฮ้ยผมไม่มีไฟฉายคนเดียวเลยอ่ะ
ใครปิด เดี๋ยวนะ ผมไปดูที่
Hello
ผีสิ
Steven show me
Where are you? Show yourself. Hello.
Show yourself.
Hello. Hello. Steven, come kill me. Why? ฟ้าผ่า ตกใจหมด
กดนูบกดนูบ
Show yourself. Oh, you're gonna regret that.
อ้าวมีคนเข้าตู้ไปแล้วเหรอ
ใครเข้าตู้
<laughs> ผมเองอ่ะ
หากระดานไม่เจอเลยอ่ะหรือมันไม่มี
Hello.
ไปที่รถก่อนไหม
ได้ครับได้ ให้เขาออกก่อนแล้วผมออกมา
มันไม่ออกมาล่าเลยอ่ะ
Hello, show yourself.
เออสัญญาณ
Show yourself. Show yourself. เย้ย <laughs> ตกใจหมด
ผ่านแล้ว
อ้าว โดนผีหลอกแล้วอ่ะ
quest quest ผ่านแล้ว
เอามีใครโดนแห่แล้วเหรอเมื่อกี้
งง ยังเลยมีใครโดนไหม
ยังเลย
ผีขึ้น 10 ครับผีขึ้น10
มีใครโดนไหม
อาจจะเป็นคนที่อยู่ในตู้เมื่อกี้ก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ผ่านแล้วเด็กก็ครบแล้วเด็ก
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน
ปรับ
ไป
กันเย
ว่าอะไร
ตอบตอบยังตอบยัง
้
ยังครับ
ตอบ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ปรับ
ตอบแล้ว
โอ้แย่แล้วเว้ย
เย้ โอ้โห ยอด ถึงไม่ได้รูปผีก็เถอะนะ
ตอนแรกอะไร
อ่ะตอบให้เสร็จก่อนตอบให้เสร็จก่อน
ตอบไปเสร็จก่อน
ตอนแรกอะไรครับ
อันแรกเป็นEMF level 5อันสองเป็น Fingerprint
อันสาม
อันสามเป็น Ghost Writing
ครบ ผีเป็น Revenant นะฮะ
ส่วนอันสุดท้ายเลือกเป็นที่มันมีแค่คำตอบเดียวลองเลื่อนดูมันจะมีแค่คำตอบเดียว
ครับ โอเคครับได้แล้ว
Revenant นะ นี่ Revenant เหรอเนี่ย โอ้
เย
Yeah
้
yeah Revenant จริงไหนดูซิเราได้อะไรมามั่งฮะ เราขาด insurance ไป
เย้
พับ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 70
ได้ตังค์ตั้ง 70เนี่ย
ว้าว โอ้สุดยอด โอเคครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Phasmophobia part ที่ 1 ของผมนะครับ เป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ก็ได้ กดติดตามนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สนุกมากนะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ไว้เดี๋ยว part หน้าเรามาเล่นกันใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ pbillygame ครับ